สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ ยินดีต้อนรับสู่ชั้นเรียนวิทยาศาสตร์ค่ะ มาพบกับพี่ออนอีกเช่นเคยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องระบบย่อยอาหารกันนะคะ นักเรียนเคยสงสัยไหมว่าอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยเปลี่ยนเป็นสารอาหารได้ยังไง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ นักเรียนคิดว่าระบบย่อยอาหารของเราเนี่ยทำยังงานกันยังไงกันนะ หากนักเรียนคิดว่าการกินอาหารเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะย่อยยังไงล่ะ นักเรียนสงสัยหรือเปล่า เมื่อเช้านี้นะคะพี่ออนเนี่ยได้กินแซนด์วิชเป็นอาหารเช้า นักเรียนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับแซนด์วิชที่กินเข้าไปกันนะ อาหารที่เรากินเข้าไปนะคะ จะสามารถเปลี่ยนเป็นสารอาหารได้ค่ะ เพื่อให้พลังงานแก่ร่างกาย แต่เราเนี่ยจะต้องผ่านระบบในร่างกายก่อน เรียกว่าระบบย่อยอาหารนั่นเองค่ะ โดยอวัยวะในระบบย่อยอาหารนะคะพี่ออนเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 ประเภทนั่นเองค่ะ คือ 1. ทางเดินอาหารและ 2. อวัยวะที่ช่วยในการย่อยนั่นเองค่ะลำดับต่อไปนะคะ คือการทำงานของระบบย่อยอาหารค่ะ โดยพี่ออนนะคะจะแบ่งเป็น 2 ประเภท นั่นก็คือ การย่อยเชิงกลและการย่อยเชิงเคมีค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าการย่อยเชิงกลเนี่ยคืออะไร การย่อยเชิงกลนะคะ คือการทำให้อาหารเนี่ยมีขนาดเล็กลงค่ะ โดยใช้ฟันเนี่ยเป็นการบดเคี้ยวนั่นเอง ต่อไปนะคะคือการย่อยเชิงเคมีค่ะ โดยการย่อยเชิงเคมีนะคะก็คือกระบวนการที่ทำให้อาหารมีโมเลกุลนะคะ เล็กลงค่ะ โดยอาศัยเอนไซม์ค่ะ ช่วยทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีในการย่อยนั่นเอง การย่อยของเราเริ่มต้นที่ปาก เมื่อเรากินอาหารเข้าไป ฟันของเราจะบดอาหารให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ และในปากยังมีน้ำลายที่ช่วยย่อยอาหารอีกด้วยค่ะ เป็นการย่อยเชิงกลและเชิงเคมี อาหารจะเคลื่อนที่ผ่านคอหอย และลงไปที่หลอดอาหารค่ะ ซึ่งเป็นท่อกลวงที่เชื่อมปากของเราถึงท่อของเราหลังจากที่เรากลืนลงไปค่ะ อาหารของเรานั้นนะคะจะเคลื่อนที่ตัวลงมาตามหลอดอาหาร ในหลอดอาหารจะมีกล้ามเนื้อบีบรัดอาหารให้เคลื่อนที่ อาหารลงสู่กระเพาะอาหาร ภายในมีเอนไซม์ช่วยย่อยประเภทโปรตีน โดยกระเพาะอาหารจะหดและคลายตัว ช่วยให้อาหารคลุกเคล้ากับเอนไซม์ จากนั้นอาหารจะเคลื่อนที่ไปย่อยต่อที่ลำไส้เล็ก ซึ่งเป็นบริเวณที่มีการย่อยอาหารทุกประเภท มีการย่อยและดูดซึมอาหารมากที่สุด จากนั้นเหลือกากอาหาร โดยจะเคลื่อนที่ไปยังลำไส้ใหญ่ มีการดูดซึมน้ำ เกลือแร่และวิตามิน ที่เหลืออยู่จากกากอาหาร กากอาหารเคลื่อนที่ผ่านไส้ตรง และออกจากร่างกายทางทวารหนัก ต่อไปจะเป็นอวัยวะที่ช่วยในการย่อยนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยต่อมน้ำลาย ตับ ผลิตน้ำดี แล้วก็ตับอ่อนค่ะ ต่อมน้ำลายนะคะทำหน้าที่สร้างน้ำลาย มีลักษณะเป็นของเหลวแบ่งเป็น2ชนิดค่ะ คือน้ำลายชนิดใส มีน้ำย่อยอะไมเลสย่อยแป้งให้กลายเป็นน้ำตาลค่ะ น้ำลายชนิดเหนียวช่วยให้คลุกเคล้าอาหาร ผสมกับน้ำย่อยได้ดี สามารถช่วยให้กลืนอาหารได้ง่ายค่ะ ตับสร้างน้ำดีที่มีสีเขียว ช่วยลดความเป็นกรดของอาหารที่มาจากกระเพาะอาหาร มีหน้าที่ทำให้ไขมันแตกเป็นเม็ดเล็กๆค่ะ การย่อยไขมันเกิดขึ้นได้ดีที่ตับอ่อน สร้างอะไมเลสหลายชนิด เพื่อย่อยอาหารประเภทต่างๆ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมัน ใช้ในการย่อยอาหารในลำไส้เล็กค่ะ
ค่ะ หลังจากที่พี่อ้อนพูดไปแล้วนะคะ เราจะเห็นได้ว่าระบบย่อยอาหารของเรามีความสำคัญมากในการรับประทานอาหาร ดังนั้นพี่นี้ขอสรุปสั้นๆเลยนะคะ ว่าการย่อยอาหารของเราเริ่มต้นที่ปากของเราทะลุผ่านคอหอยลงไปยังหลอดอาหาร อาหารลงไปยังกระเพาะอาหาร และเคลื่อนที่ไปย่อยต่อที่ลำไส้เล็ก ที่มีการย่อยและดูดซึมมากที่สุด จากนั้นจะเคลื่อนต่อไปที่ลำไส้ใหญ่ ดูดซึมสารอาหารที่เหลืออยู่ กากอาหารที่เหลือจะเคลื่อนที่ผ่านร่างกาย และขับกากอาหารออกจากทางร่างกาย ผ่านทางทวารหนักค่ะ ค่ะ ต่อไปเราจะมาทำกิจกรรมการจำลองระบบย่อยอาหารของเรากันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำเนี่ยพี่ขอเบิกตัวช่วยก่อนนะคะ ขอเบิกพี่อ้อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ แล้วเราก็ได้ตัวช่วยกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง และจะทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ โดยจะมีอุปกรณ์ดังนี้นะคะ 1. กรรไกร 2. รูปภาพอวัยวะที่ตัดแล้ว 3. กาวสองหน้า และสุดท้ายเป็นถุงขยะสีดำที่เราเอามาตัดเป็นชุดเดรสนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆตัดถุงดำเป็นชุดเดรสแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ให้เพื่อนใส่ไว้ค่ะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำอวัยวะต่างๆนะคะ มาติดที่ถุงดำนะคะ เพื่อจำลองเป็นระบบย่อยอาหารของเราค่ะ ค่ะ โดยพี่จะเริ่มจากการนำตับนะคะ ไปติดไว้นะคะ จากนั้นก็นำกระเพาะไปติดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลำไส้เล็กนะคะ แล้วก็จะเป็นลำไส้ใหญ่ค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้น้องๆอธิบายลำดับการย่อยอาหารนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การย่อยของเราเริ่มต้นที่ปากลงมาที่คอหอย ผ่านหลอดอาหาร มายังกระเพาะอาหาร จากนั้นลงไปสู่ลำไส้เล็ก แล้วก็เคลื่อนที่ไปยังลำไส้ใหญ่ แล้วก็มาที่ทวารหนักค่ะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้การทำงานของระบบย่อยอาหารไปแล้วจากการทำแบบจำลองระบบย่อยอาหาร ดังนั้นการกินอาหารที่แห้ง แข็ง หรือชิ้นใหญ่เกินไปอาจส่งผลต่อระบบย่อยอาหารของเราได้ พี่หวังว่าน้องๆทุกคนจะสามารถเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ ทานอาหารช้าๆ กินอาหารชิ้นเล็กๆ เคี้ยวให้ละเอียด ดื่มน้ำให้เพียงพอ
และน้องๆ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้พี่อ้อนและพี่นิกขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ